ฉันจะทำให้นายเห็นท้องฟ้าสีครามเองบลูเราเข้า รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดียังไงก็ไม่รู้
คฤหาสน์ที่นี่เจ้านั่นมัน เจ้าผู้ชายสายฟ้านั่นน่ะ ประตูเหล็ก ไม่ได้ล็อกไว้นี่นา
ตอน Dancing Hero Ready Action
มาแล้วสินะเจ้าหนู เจ้าหนู นี่มันผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงนี่หว่า
อ๋อ cut cut
เริ่มใหม่เลยเก็บไฟแล้วก็เปลี่ยนคำพูดเป็นมาแล้วสินะแม่สาวน้อยด้วยนะได้ยินไหม คิดว่าจะเป็นเด็กผู้ชายซะอีกนึกไม่ถึงหรอกว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงนั่นเนี่ย ผิดพลาดสินะ
ไฟ เตรียมพร้อมนะโอเค
เอ๊ะนายนะ เดี๋ยวเพิ่มไฟตรงนั้น20 วัตต์เลยนะ ต้องเพิ่มความสว่างให้มากกว่านี้แล้วก็ฝ่ายแต่งหน้านะ
อ๋อขาค่ะ
เพิ่มสีสันและอารมณ์บนใบหน้าให้กับแม่สาวนั้นหน่อยสิ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะ
โอ้ยดีจังเลยนะเนี่ยมาตัวเองมาช่วยฮะ โอ้สมแล้วจะเป็นคุณวาโก้นะเนี่ยเพียงแป๊บเดียวแต่ได้เป็นแบบนี้เชียวเหรอเนี่ย
มันต้องเป็นแบบนี้สิละเนี่ยโอ้งามและพลิงแล้วลูก
ไม่ใช่นะ
ไฟเตรียมพร้อมแล้วครับ ระบบอัดเสียงก็โอเคครับ กล้องก็พร้อมแล้วครับ
เอาเราทุกคนเตรียมพร้อม เริ่มเทค2ได้
35 คัด 4ผู้มาเยือนท่ามกลางสายฝนชื่อของเธอคือ Rave Master Take 2
ไม่ใช่นะ ไม่เหมือนเลยสักนิด ไม่เหมือนนะ
Ready Action
มาแล้วสินะ แม่สาวน้อย
เปิดไม่ออกเลย
แล้วตอนมาทำอะไรอยู่ที่นั่นนะ
คุณกอครับกล้องถ่ายอยู่นะครับ
ไม่เป็นไรฉากเนี้ยเล่นกันสดๆเลย ไม่ต้องห่วง
คุณกอครับ ที่ว่าเล่นกันสดๆเนี่ยมันหมายความว่ายังไงฮะ
ก็เล่นกันสดๆโดยไม่ต้องมีบทยังไงเล่าเรื่องแค่นี้เข้าใจหรือยังอะฮะเข้าใจหรือยัง
ครับ
คุณโกกำลังเดือดแล้ว
การถ่ายในวันนี้ต้องมีเรื่องแน่เลย
รอก่อนนะเอริ
จริงๆเลย
นี่เธอน่ะ
ขอโทษนะคะดูเหมือนว่าจะผิดคนนะคะ ช่วยเปิดประตูนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ
มาถึงตอนนี้แล้ว เฉยๆไปก็เปล่าประโยชน์นะเข้าใจไหม
โธ่ไม่ได้ให้ทุบประตูแบบนี้สักหน่อยนะให้ช่วยเปิดประตูให้ต่างหากแล้ว โทษทีนะฉันจะกลับแล้วล่ะ
ประตูบานนี้ทำมาจากเหล็กหนาชนิดพิเศษ ดูตรงนั้นสิ นี่ถ้าเป็นหมัดของฉันแล้วก็ทำให้มันบุบได้ขนาดเนี้ย
โอ้โห
ว้าว
เยี่ยมเลย
โอ้โห
สุดยอด
จริงๆเลยมันผ่าสิ
วัดวิววิววิว
โอ้โหกล้ามมันมันเลยนะ
โอ้โหหน้าท้องมัน
นานแบ่งกล้ามที
ฉันกลับได้หรือยังล่ะ
เออน่ะมาที่นี่เพื่ออะไรกันนะฮะ
ก็บอกแล้วไม่ใช่หรือไงเลยว่าเข้าใจผิดอ่ะฉันได้ยินมาว่า ผู้ชายสายฟ้าอยู่ที่นี่ถึงได้มาไงล่ะ แต่กลับไม่ใช่ซะอีกอ่ะ
ผู้ชายสายฟ้าละสินะ นั่นน่ะมันชื่อของฉันไม่ใช่หรือไงอ่ะ
ไอคนที่ฉันตามหาอยู่น่ะต้องเท่กว่านี้ต่างหากเล่าโถ่เอ้ย
อะไรนะ คนที่เท่กว่าฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะ งั้นหมายความว่า
อย่าเครียด
คนอย่างฉันนั้นมันเหยสินะ ให้อภัยไม่ได้แล้วถอยไป ถอยไป ถอยไป
จะทำอะไรของนายน่ะพอกล้ามโต
โอ้ออกมาแล้วท่าไม้ตายของคุณโก
พายุหมัดโก
โอ้ยย่า
เป็นคน
อืม
มองไม่ทันเลย
โอ้ย ดูซะ ผู้ชายเห่ยๆเขาทำแบบนี้ได้หรือเปล่าล่ะฮะ นั่นแสดงว่าฉันไม่ใช่ผู้ชายเห่ยแล้วสินะฮะ
ลูกพี่อย่าเครียดเครียดแล้วแก่
ไม่มีทางออกอื่นเลยหรือไงกันนะ
ดูนี่สิ งั้นต่อไปอันนี้ก็ ฉันจะใช้พลังพายุหมัดโกขั้นสองนี่ความเธอให้ดู
ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรของเขาเนะ
พลังหมัด พลังหมัดโก
โอ้โห
เจ้านาย อ๋อ โอ้คุณโกเสร็จไปแล้วอะ
อย่าละอย่าละคุณโกถูกสายความไปแล้ววะ
เออ
เอลี่อยู่ไหนอะ
อยู่ที่นี่ไง
ดีจังเลยอะไม่เป็นอะไรใช่ไหม
อะไรกันนะเจ้านั่นน่ะ
เพื่อนของ Rave Master ละสินะเนี่ย ธุระอะไรกับเจ้าผู้ชายสายฟ้านั่นน่ะเสร็จแล้ว
อืม ดูเหมือนจะผิดคนน่ะขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงนะ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วล่ะกลับกันเถอะ
ยังหรอก ที่จริงฉันเองก็มีธุระเหมือนกันน่ะ กับเจ้าพวกนั้น ผู้ชายสายฟ้าก็คือคนไหนกันแน่ออกมาสิ
ผู้ชายสายฟ้าไม่ได้คุณโกน่ะเหรอฮะ
ดูเหมือนว่าจะสลบไปแล้วนั่นเนี่ยดูเด้ งั้นก็ปลุกมันขึ้นมาสิฉันมีเรื่องจะคุยกับมันหน่อย
เฮ้ยใครให้นายมาโอดแบ่งที่นี่กันน่ะ
ก่อนอื่นจัดการกับเจ้านี่ก่อน Rave Master ดีกว่านะ ฮะ
เออจะหยุดกล้องไว้ก่อนดีไหมเนี่ยฮะ
รอก่อนสิ
อ๋อ ว้าว ใช่เลย อย่างนี้แหละอ๋อ
ไม่ต้องกลัวเปลืองฟิล์มแล้วถ่ายไปเลย
โรซ่า โรซ่า มะเขือเทศโรซ่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวก็เป็นหวัดไปหรอก กลับบ้านกันเถอะ พวกเราเนี่ยทำได้เพียงแต่รอเท่านั้นแหละ
คุณแม่ครับ
หืม
ขอโทษนะครับ ที่ผมทำเสื้อเปลอะนะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่ๆสองคนนั้นคงช่วยกันเอาท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนเดิมมาได้เองล่ะ
ไม่มีทางหรอก ฝนนี่ไม่มีทางหยุดได้ ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ใกล้จะตายแล้ว
ฮะน้ำมูกได้นะ
ชิโน่อย่าไปมองมันนะ
เย็นจังเลย
เอาละ คนที่ทำให้แฟนฉันเป็นแบบนี้คือใครกันนะ บอกมาสิ
จะพวกนี้ไงครับคุณโรซ่า
ฉันรู้แล้วล่ะ ก็ฉันเห็นตั้งแต่ต้นแล้วนี่
งั้นจะถามทำไมล่ะครับ
ขอเพลงหน่อยสิ เอาละ
โอ้โหเพลงน่าเต้น
โชว์สเต็ป เหมือนในห้างเลยอะ
แจมได้นะ
ไม่ได้แกอยู่กับฉัน
เอาแล้วนะ ได้เวลาเต้นกันแล้วล่ะค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย นี่เอรี่ฮะ
เป็นอะไรไปอะ
อยู่ดีๆร่างกายมันก็เต้นไปเองแบบนี้ ดูสิ
แต่ว่าฉันไม่เห็นเป็นอะไรเลยอะใช่แล้วล่ะพวกผู้ชายหากได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ร่างกายก็จะเต้นไปเองยังไงล่ะ แปลกไหมล่ะ
ผู้ชายนั่นเองเหรอ เจ้าพวกนั้นด้วยเหรอเนี่ยฮะ เอาบลู นายเองก็ด้วยเหมือนกันเหรอเนี่ยงั้นก็หมายความว่านายเป็นตัวผู้สินะหรือว่าเป็นตัวเมียกันแน่วันนี้ฮะ
หยุดเพลงได้
โอ้โห ช่างเป็นท่าที่ไม้ตายที่น่ากลัวมากเลย
คุณโรซ่าครับขอทีเถอะนะครับที่ตั้งใจจะฆ่าพวกเราจริงๆเหรอครับเนี่ย บอกหน่อยได้ไหมฮะ
โทษทีนะจ๊ะ
เธอน่ะเป็นแฟนของเจ้าผู้ชายสายฟ้าน่ะจริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะ เห็นบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับโกไม่ใช่เหรองั้นฉันรับฟังให้ก็ได้
ก็เรื่องฝนไง
อ๋อ
รีบทำให้ฝนหยุดตกสักทีสิ
อะไรกัน เรื่องนั้นเองเหรอ ทำไม่ได้หรอกนะ
อะไรนะแล้วทำไมถึงต้องทำให้ฝนตกด้วยล่ะฮะ
เอ๊ะเพื่อสร้างหนังไงเล่า
เพื่อสร้างหนัง
โกแฟนฉันน่ะเขาเป็นผู้กำกับหนัง ส่วนนางเอกที่แสดงนำในหนังก็คือตัวฉันเองไงล่ะเขาเป็นคนพูดเองแหละว่าฉันน่ะเหมาะกับสายฝนมาก เสร็จแล้วเขาก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าจะทำหนังน่ะให้ตลอดทั้งเรื่องให้มีแต่ฉากฝนเท่านั้นเท่ากับเป็นการสร้างประวัติศาสตร์วงการภาพยนตร์เลยล่ะนะ
เหตุผลน่าตบงั้นก็ไปทำที่อื่นสิ
เราถ่ายทำไปได้กว่าครึ่งเรื่องแล้วนะ จะมาเปลี่ยน
今
location ในตอนนี้คงไม่ได้แล้วล่ะส่วนที่เหลือจะให้เราสร้างฉากขึ้นมางั้นเหรอ
残りをCG で作れっていうの？
มันก็ขาดความสมจริงนะสิ หรือว่า นายยังไม่เคยดูผลงานของโกเลยเหรอฮะไม่เคยดูเลยใช่ไหม
ไม่เคย
ผลงานของเขาน่ะใช้แต่ special effect ที่เหมือนจริงเท่านั้นเห็นไหม
อ๋อเหรอ
ทั้งผลงานชิ้นโบแดงของเขาหรือว่าเรื่องอื่นๆก็เถอะอย่างน้อยละมันก็ต้องมี
เฮ้ยหยุดพล่ามได้แล้ว คิดอะไรของพวกนายกันแน่ฮะ นี่นายรู้หรือเปล่าเป็นเพราะว่าพวกนายคนในหมู่บ้านนี้ก็ต้องทรมานกันแค่ไหนรู้ไหม
ใช่แล้ว
じゃあね。
ไม่เคยคิดเลยละ
โถ่เธอนะเธอ
ก็เพื่อศิลปะการแสดงยังไงล่ะ
จี้พูดมากฉันไม่ให้อภัยพวกเธอนะ
เรื่องที่จะพูดในแค่นี้เองเหรอ ถ้างั้นก็หมดธุระแล้วใช่ไหมฮะ งั้นขออีกเพลงหนึ่งสิ
โอ้โหไม่เอานะทำไมต้องมาเต้นแบบนี้ด้วยน่าอายน่าอาย
ได้อีกแล้วอ่ะเนี่ย ขอทีหยุดเบรกได้มา
เอาละ คนที่ยังคงเคลื่อนไหวในเพลงนี้ได้ก็มีแต่ฉันกับเธอเท่านั้นแหละ
นี่
ฉันเหรอ
จริงจ้าจริงจ้า
มาตัดสินกันดีกว่านะ
เมื่อยจะแย่อยู่แล้วว่า
จริงจ้า
เอาละ Rave Master ฮารุฉันนี่เป็น
จริงจ้า
Rave Master นะ
จริงจ้า จริงจ้าจริงจ้าจริงจ้าเอาไม่ใช่อะไรกันเนี่ย
ไม่ใช่ มาถึงขั้นนี้แล้วยังจะให้เจ้าหนุ่มนั่นช่วยอีกหรือไงกันน่าอายจริงๆเลยต้องขอโทษโกด้วยล่ะ
แย่แล้วทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะฮะ
ขอโทษนะคะฉันยอมแพ้แล้วค่ะฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็ ฉันจะฆ่าตัวเอง
殺してあげる。
เดี๋ยวก่อนสิ Rave Master ก็คือฉันต่างหากแล้วอย่าทำอะไรเอรี่นะ
แม่ปกป้องผู้หญิงแบบนี้ใจดีจังเลยนะ
ปะโถไว้ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่
ที่จริงแล้วมันไม่ใช่ฉันหรอกนะคะ โดกหูนะระวังให้ดีเถอะเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิเรื่องอะไรอะแต่มาลงที่ฉันด้วยล่ะ
โอ้
さすがね。
เก่งอย่างที่คิดเลยนะ
เอรี่
เปล่า กระบองที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยถลอกแล้วเหรอเนี่ย ฉันไม่ยอมแล้วนะ ฉันน่ะเกลียดเธอที่สุดในโลกเลย ตายซะเถอะ ทำมาเป็นผู้หญิงอ่อนแอขอความช่วยเหลือผู้ชายเหรอมันน่าหมั่นไส้จริงๆเลย อะไรกันเล่าแล้วแฟนเธอล่ะดียังไงล่ะฮะดูหนังเขาสิหน้าเนี่ยหน้าน่ะดูสิ ตรงไหนล่ะฮะ เธอเองนั่นแหละอย่าผู้หญิงประหลาด ที่ประหลาดนะก็เธอต่างหากเล่าประหลาดสินะนี่ เจ็บท้องแล้วสิ เจ็บไปเลยใช่ไหมฮะ
ว้าวสุดยอดสุดยอด
ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ อะไรกันเนี่ยแซ่เต้นระบำยังไงล่ะรู้จักเอาไว้สิ
โอ้โหนี่มันอาวุธอะไรกันแน่เนี่ย
คนที่ถูกแซ่เต้นระบำนี้แล้วอะระวังเอาไว้ละกันไม่มีทางหนีรอดไปได้ แน่นอนแล้ว เจ็บจังเลย
เอรี่ข้างหลังนั่นน่ะระวัง
นี่แน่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 
ว้าว
โอ้ย
ตาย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 อะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ยโอ้
นี่มันเฮ้ย
ย
โอ้ระเบิดเหรอโอ้ตายแล้วโอ้
ใช่มันก็ลือกันแน่ๆเลยเนี่ย
นี่คือดาบระเบิดโดนระเบิดใช่ใช่เลยใช่ไม่ผิดแน่
โอ้ยหยุดเต้นอีกเลยนะเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอ้โห
โอ้ จะบ้าอยู่แล้วอ่ะ
อะไรกันเนี่ย control เสียเหรอ อะไรกันเนี่ยอย่านะเจ้าแซ่ทรยศอย่านะใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันเป็นดาราหนังนะถ้าเกิดเป็นแผลเป็นที่หน้าล่ะก็จะทำยังไงดีล่ะ
ถึงจะพูดยังไงก็เถอะนะแต่ถ้าพอเธอมาเต้นกันแบบนี้ยังไงล่ะเฮ้ย
ถึงจะพูดจายังไงก็เธอแต่ก็ไม่เพราะว่าเธอเราถึงมาเต้นและแก้แบบนี้จริงๆแล้วก็เธอนั่นเองอ่ะ
อย่าเข้ามานะใครก็ได้ช่วยที เธอ ทำไมถึงช่วยฉันล่ะ ฉันเองนี่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนี่ความรู้สึกที่เห็นใบหน้าเป็นเรื่องสำคัญน่ะฉันเองก็เข้าใจ <laughs> ซึ้ง
โอ้ยเพลงจบพอดี นึกว่าตายแล้วซะอีกนะเนี่ย
ดูกันเปื่อยไปหมดทั้งตัวเลยอ่ะ
ยังไหว
นี่ ก่อนจะสู้กันต่อนะ นี่ว่าไงล่ะเรามาพนันกันก่อนดีมะฮะ ถ้าเกิดฉันชนะขึ้นมาแล้วก็ช่วยทำให้ฝนเนี่ยหยุดตกทีได้มะ พวกเธอเป็นคนทำให้มันตกเองไม่ใช่เหรอ ฉันน่ะกลัวไปหมดเลยนะทั้งฝนตกแล้วก็ฟ้าร้องด้วยอ่ะ ก็เลยไม่อยากให้ฝนมันตกอยู่แบบเนี้ยไม่ต้องหรอกนะ ฉันน่ะแพ้แล้วล่ะ อาวุธก็ไม่มี สู้คงไม่ได้แล้วล่ะ เก่งสมกับที่เป็น Rave Master เลยนะ ก็บอกแล้วไงล่ะว่า Rave Master เนี่ยคือคนนี้ต่างหากล่ะ
เฮ้ยฉันต่างหากแล้ว
อะไรนะ จริงเหรอเนี่ย ขอโทษด้วยนะ งั้นทำให้ฝนหยุดก็ได้
อ๋อทำได้ด้วยเหรอ
ฉันจะลองขอร้องโกให้นะ ถ้าฉันขอร้องแล้วก็เขาอาจจะยอมก็ได้ บางทีอะนะ
อี
อะไรกันเนี่ยคุณโรซ่า
ถ้าอย่างนั้นนะหนังที่ถ่ายไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ก็เอาฉากที่ต่อสู้กันตอนนั้นน่ะ สร้างเป็นฉากในเรื่องอื่นก็ได้นี่ โก ตื่นสิคะ มีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยนะ
ชินโท คุง
อ้าวเฮ้ย
พายุมาเลย
นี่อันตราย เป็นอะไรหรือเปล่าทำใจดีๆเอาไว้นะ
ดาราน่ะ
โอ้โห
ใบหน้าเปรียบดังชีวิตอะ
เบ้ อ
โอ้บวมเป่งเลยอ่ะ
ว้า สุดที่รักของฉันทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ เป็นเพราะแกใช่ไหมฮะ
เป็นเพราะแกต่างหากแล้ว
เฮ้ย ยอมไม่ได้แล้ว นี่ เอาค้อนฟ้าผ่ามา
ครับ
กล้องยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
ถ่ายอยู่ครับ
เอาละ ถ่ายต่อได้เลย
เดี๋ยวก่อนสิเราคุยกันก่อนนะคุยเรียบร้อยแล้วนะแฟนของนายเองก็พูดว่าจะยอมทำให้ฝนหยุดตกแล้วด้วย
คอยดูนะ ฉันจะจัดการกับแกด้วยค้อนฟ้าผ่านี่เอง เฮ้ย
สวยแกสุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนี้เองเหรอมา นี่
ลุกขึ้นมาซะ
สะโพกฉัน เพราะว่าเต้นมากไปเหรอเนี่ยคลากเลยคลากเลย
月の下でさなぎになって口づけたガラスの愛の海、波のようなあなたのリズム抱かれて歌うことは私を感じて My past 水面に消えるよ。信じられるものはすべてあなたと見つけたから You're with all my heart この願い遥かな夢のし島に溶けて何もないただあなと漂う国へ青い鳥どうか導いて小さな空が泣いて。
Cut cut ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไอ้นี่จะถ่ายซ้ำกันไปถึงไหนกันวะฮะ
อย่างฉันน่ะนะต้องถ่ายทำให้ได้หนังสุดยอดเลย
ถึงอย่างนั้นก็ไม่เห็นต้องทำให้ฝนตกหมู่บ้านที่ตลอด5 ปีเลยอะ
แต่เพื่อนางเอกอันแสนงามของฉันแล้วก็ได้อยู่แล้ว
เอาละคัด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 ใครก็ได้ช่วยหยุดเจ้าบ้านี่ทีเรฟตอนต่อไปฉากสุดท้าย
เอรี่ในตาของเธอมันช่าง
เอรี่ที่ไหนกันเล่าโรซ่าต่างหาก